สวัสดีครับ วันนี้ Pai Nai Yai Toh จะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่ The Lagoon Camping Resort จังหวัดจันทบุรีครับผม ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงจากกรุงเทพมหานครครับ ตัวลานกางเต็นท์อยู่ห่างจากถนนใหญ่ไม่เกิน สามร้อย เมตรครับ เมื่อเราเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็ตรงไปอีกประมาณสัก สามร้อย เมตร ให้เจอน้องหมาด้วย พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสวนผลไม้ครับ ก็ร่มรื่นครับ แล้วเราก็มาถึง The Lagoon Camping Resort แล้วครับ เนื่องจากเรามาถึงช่วงบ่ายๆนะครับ อากาศก็จะค่อนข้างร้อนนิดนึง ระหว่างวันก็มีลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราไปชมบรรยากาศโดยรอบกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าทางเข้าครับ ช่วงที่เราเข้าไปเป็นช่วงที่ทางลานกำลังปรับปรุงสภาพแวดล้อมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ายังมีดินแดงๆอยู่บ้างแต่ก็มีต้นไม้เยอะครับ ค่อนข้างสวยงามเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านนอกของลานกางเต็นท์ครับ สวยงามเลยครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูกันเลยครับ ว่าห้องน้ำสะอาดและสวยขนาดไหน ตัวห้องน้ำนะครับ แยกห้องน้ำชายหญิง มีห้องน้ำฝั่งละสี่ห้องครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำครับ ก็มีฝักบัวให้ใช้ด้วยครับ โซนด้านหลังเป็นโถปัสสาวะของผู้ชายนะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นวิวต้นไม้ครับ เป็นสวนผลไม้ต่างๆของทางร้านครับ เราไปต่อกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของทางเข้าลานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าต้นไม้กำลังลงเลยครับ ต่อไปนี้ถ้าปรับเรียบร้อยน่าจะสวยงาม ช่วงที่ไปเป็นหน้าร้อนครับ แดดก็จะแรงนิดนึงครับ แล้วเราก็มาถึงจุดลานกางเต็นท์แล้วนะครับ ลานก็จะมีจุดกลางสองฝั่งนะครับ พื้นที่กางเต็นท์ก็จะเป็นลานหญ้าครับ นุ่มครับ กางง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดบริการของทางลานนะครับ สามารถใช้ห้องน้ำจากจุดนี้ได้เช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาไว้นั่งชมวิวเขื่อน ลานหญ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พื้นที่ในการกางเต็นท์ค่อนข้างเยอะเลยครับ นอกจากจุดกางเต็นท์แล้วทางลานก็ยังมีห้องพักให้ด้วยนะครับ นี่ครับมีชิงช้าให้เล่นด้วย เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศห้องพักกันนะครับ นี่ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณสามหลังครับ เผื่อท่านใดไม่สะดวกนอนเต็นท์นะครับ ก็สามารถนอนบ้านแบบนี้ได้เลยครับ ตรงบ้านหลังสุดท้ายก็ยังมีห้องน้ำให้ใช้อีกหนึ่งห้องนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของลานกางเต็นท์นะครับ มีรังนกให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวเขื่อนกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเขื่อนนะครับ อากาศเย็นสบาย มีลมพัดเย็นดีครับ ใครสนใจก็ลองไปแวะพักดูกันนะครับ ที่ The Lagoon Camping Resort จันทบุรีครับผม